สวัสดีครับ วันนี้ขับรถขึ้นถนนสายใหม่ เส้นทางตัดจากประจันตคามสู่อำเภอปากพลี ก่อนถึงแยกปากพลีนะครับ ผมเจอร้านกาแฟร้านนี้ มีโอกาสเลยแวะเข้ามานี่ครับ เจ้าของร้าน เขาต้อนรับเราอย่างเป็นกันเองนะครับ และดูบรรยากาศสิครับ ผมก็ไม่อยากพูดอะไรนอกจากให้ท่านชมบรรยากาศกันเองนะครับ เป็นร้านกาแฟใต้ต้นมะกอกอย่างนี้ครับ และมีวิวทิวทัศน์นั่ง มาแล้วไม่อยากไปไหนเลยนะครับ ร้านเขาเปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนถึงเวลา 4 โมงเย็นนะครับ ก็นั่งยาวๆได้จนถึง 5 โมงเย็นก็มาได้นะครับสำหรับตรงนี้อยู่ซ้ายมือนะครับ เดินทางจากประจันตคามมาก่อนถึงทางแยกปากพลีนะครับ อยู่ซ้ายมือนี่ครับ เครื่องชงกาแฟในรูปแบบลักษณะอย่างนี้เลย ผมก็สั่งมาเลยครับ ด้วยความที่อยากจะนั่งบรรยากาศของเขา แล้วยังมีกาแฟตุรกีด้วยนะครับ ก็ลองมาสัมผัสดูมีโอกาสเชิญนะครับ ที่โอกาแฟใต้ต้นมะกอกครับ